สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราก็ไปตลาดมาเราก็ซื้อปลามาทำอาหาร เมื่อเราล้างปลาในน้ำล้างปลาเราก็จะไม่ทิ้งให้เสียของ เพราะในน้ำล้างปลานั้นเขาจะมีโปรตีนเป็นอย่างมากค่ะ ถ้าเรานำไปรดพืชผักไม้ดอกไม้ประดับไม้ประดับของเราก็จะงามแล้วก็จะมีการแตกกอที่ดีค่ะ เรารดได้ทั้งพืชผักสวนครัวไม้ดอกไม้ประดับหรือว่าต้นไม้ต้นใหญ่ๆก็ได้ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะนำมารดบอนสีของเราเพื่อให้บอนสีของเราโตเร็วแล้วก็จะมีอาหารที่ดีได้กินค่ะ ถ้าเขามีอาหารที่ดีได้กิน ต้นของเขาก็จะแข็งแรงแล้วก็จะมีการแตกกอที่เยอะค่ะบอนสีของเรากำลังเริ่มที่จะแตกกอดี ถ้าเขามีอาหารเร่งให้เขา เขาก็จะยิ่งแตกกอให้เรามากขึ้นค่ะก็จะช่วยเร่งต้น เร่งใบให้สวยงาม แล้วก็เร่งสีให้สวยด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะนำมารดกันค่ะ นี่ก็เป็นน้ำล้างปลา เราก็มีน้ำซาวข้าว เราก็เอามาใส่ด้วยค่ะ ในน้ำซาวข้าว เขาก็จะมีวิตามินที่เยอะมาก และเราก็เติมน้ำลงไป เพื่อให้เขาเจือจางในน้ำล้างปลาเขาอาจจะเค็มเกิน ถ้าเราไปรดน้ำเค็มๆ ต้นก็อาจจะตายได้ เราก็จะผสมน้ำให้เจือจางก่อนค่ะ แล้วเราก็นำมารดที่ต้นบอนสีของเราเลยค่ะ เราจะรดที่โคนต้นเขาให้ชุ่มเลยค่ะก็จะช่วยให้บอนสีของเราต้นใหญ่แล้วก็แข็งแรงค่ะ เขาก็จะมีการแตกกอที่เยอะเลยค่ะ กำลังแตกหลอดขึ้นมาใหม่ๆก็มีค่ะ ก็จะช่วยทั้งเร่งต้น เร่งใบ แล้วก็ทำให้รากแข็งแรงด้วยค่ะ บอนสีของเราก็จะงามสวยใบก็จะใหญ่ แตกหลอดออกมาเขาก็จะสวยแบบนี้ค่ะ ก็จะมีการแตกกอเยอะเลยค่ะต้นนี้ เราก็ไม่ทำให้เสียประโยชน์ค่ะ เมื่อเราซื้อปลามากินเราก็จะล้างเอาน้ำล้างปลามาลดต้นบอนสี ต้นบอนสีของเราก็จะโตเร็วแล้วก็สวยเป็นอย่างมากค่ะ เป็นการลดต้นทุนในการใส่ปุ๋ยด้วยค่ะ น้ำล้างปลามีประโยชน์มากๆค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ